เฮ้ย รู้เปล่าว่าตรงหทัยราษฎร์ฝั่งสายไหมจะมีร้านส้มตำร้านหนึ่งที่โคตรอร่อยราคาไม่แพง แถมที่ร้านยังมีแต่เมนูอร่อยๆทั้งนั้น ร้านนี้ชื่อร้านเตี๋ยวกะตำ by pond นะครับ บอกเลยว่าเป็นร้านประจำที่เรามากินบ่อยแต่ไม่เคยรีวิวเลย วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดู โดยที่ร้านจะเป็นห้องแอร์นะครับ แล้ววิวช่วงเย็นนี่คืออย่างสวย โดยที่ร้านมีเมนูให้เลือกเยอะมากครับ และตอนนี้มีโปรปลากระพงทอดน้ำปลาด้วยนะ สั่งอาหารรอได้แป๊บเดียวครับเขาก็มาเสิร์ฟแล้วครับ บอกเลยว่าน่า eat ทั้งนั้น เปิดด้วยปลากระพงทอดราดน้ำปลาก่อนเลยครับ เป็นเมนูที่เราชอบมาก คือทอดมาแบบกรอบๆครับ และตอนราดน้ำปลานี่คืออย่างหอม ซัดกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือดีมาก
ปลาอร่อยมาก
ไปต่อกันที่ลาบเป็ดร้อยเอ็ดครับ ลาบเป็ด lover อย่างเรานี่คือถูกใจมาก พอกินแล้วรู้เลยครับว่าเขาเอาเป็ดไปคั่วกับเครื่องมันเลยทำให้หอมมาก รสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดลงตัว และเราอยากให้ลองขาหมูเยอรมันเว้ย คือตอนตีก็ว่ากรอบแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูตอนกิน โคตรกรอบแล้วเขาใช้หมูคุโรบุตะนะ ตัวหมูเลยนุ่ม ซัดกับน้ำจิ้มของเขานี่คืออย่างดี หรือจะซัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เข้มข้น ไปต่อกับตำสายบัวกุ้งสะดุ้ง แล้วคือดูกุ้งเขาดิคือตัวใหญ่ๆเด้งๆไหลบัวคือกรอบมากและกุ้งคือเต็มปากเต็มคำ
อร่อยอ่ะ
ไปต่อที่ตำปลาร้าครับ จานนี้แค่ 35 บาท เป็นร้านแรกเลยครับที่แม่เราชมว่าปลาร้าอร่อยครับ เพราะปกติแกไม่เคยชมปลาร้าที่ไหนเลย
อร่อยปลาร้าอร่อย
ถึงขั้นยกนิ้วเลยครับ และตำหลวงพระบางที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ฝานเส้นบางๆ ส้มตำแม่สั่งแบบเผ็ดกลางนะครับ แม่บอกว่าอร่อยและถึงเครื่อง ไปต่อกับตำเส้นเล็กครับ ด้วยความที่ว่าเขาใช้ปลาร้าดีอยู่แล้วอะแล้วมาเจอหมูยอที่ดีอีกบอกเลยว่า complete มาก และอีกเมนูหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือแหนมเนืองหนองคายของที่นี่ครับ และผักที่เขาให้มานี่คืออย่างสดเลยครับ เอาแหนมเนืองห่อกับเครื่องเคียงนะ แล้วตัวน้ำจิ้มแหนมเนืองคือโคตรอร่อยบอกเลยว่าเต็มปากเต็มคำมาก และคอหมูย่างที่นี่นี่คือโคตรสุดลองดูลายเนื้อหมูดิคืออย่างพรีเมียม และซัดกับน้ำจิ้มแจ่วของเขาคือโคตรอร่อย อีกหนึ่งความอลังการต้องยกให้ยำผักหวานกุ้งสด ยอมรับเลยครับว่ากุ้งที่นี่คือสุดจริงครับ ตัวใหญ่แล้วก็เด้ง ผักหวานทอดนี่อย่างกรอบ และรสชาติน้ำยำของเขานี่คืออย่างอร่อยเลยครับ ไปต่อกันที่ซุปเปอร์เล้งครับ ตัวเล้งนี่คือตุ๋นมาเปื่อยๆครับ และน้ำซุปอย่างอร่อยเลยบอกเลยว่าอย่างโล่งคอ และที่นี่ก็ยังมีไส้อั่วด้วยนะครับ บอกเลยว่าลำแต๊ะๆรสชาติกำลังดีครับ ไม่ฉุนเครื่องสมุนไพรเกินไป อีกเมนูที่เราโคตรชอบคือโคขุนผัดพริกแกงพิจิตรตัวโคขุนนุ่มกำลังดีครับ และเขาผัดได้เข้าถึงเครื่องพริกแกงมากๆ
อร่อยอ่ะ
หรือถ้าอยากกินตามสั่งที่นี่ก็มีกะเพราหมูสับนะ และดูพริกน้ำปลาที่เขาให้มาดิคือโคตรน่ากินบอกเลยว่าเราชอบเมนูกะเพราที่นี่มาก หรือจะสั่งคุโรบุตะย่างจิ้มแจ่วกับสามชั้นหุ่นดีทอดน้ำปลามาก็ได้นะสำหรับเราคือกินเปล่าๆก็อร่อยหรือจะกินกับน้ำจิ้มก็คือดีไม่แพ้กัน และบอกเลยนะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่คือเข้มข้นมาก และที่ร้านเขาก็มีน้ำปลาร้าขายด้วยนะสำหรับเรานะเตี๋ยวกะตำ by pond จะกินกี่ครั้งกี่สาขาก็อร่อยเหมือนเดิม และราคาอาหารคือไม่แพงเลยครับอย่างส้มตำเริ่มต้นที่ 35 ตามสั่งเริ่มที่ 45 โดยร้านเขาจะอยู่ตรงเส้นสายไหมหทัยราษฎร์นะครับอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทเลย ร้านเปิด9โมงครึ่งถึง3ทุ่ม15ยังไงก็อย่าลืมมาลองกันนะครับ
อร่อยมากครับ
บ๊ายบาย